คลิปนี้มาพบกับการรีวิวหัวชาร์จ robot จาก Ugreen และนี่คือหัวชาร์จ สามสิบ วัตต์นั่นเอง ซึ่งหัวชาร์จ robot ตัวนี้เนี่ยเป็นหัวชาร์จที่ทำมาเหมาะกับการชาร์จทุกรุ่นเลย ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือรุ่นไหนที่รองรับการชาร์จเร็วเนี่ยหัวชาร์จ robot ตัวนี้ถือว่าทำมาได้ครอบคลุมมากๆ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆรวมไปถึงจุดเด่นของเขาคือดีไซน์แล้วก็มีหน้าจอในการแสดงผลที่แบบมีหน้ามีปากมีจมูก หัวชาร์จตัวนี้เนี่ยเป็นหัวชาร์จที่ถือว่าเจ๋งมากๆ ในเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวหัวชาร์จตัวนี้ให้ดูว่าเรื่องของสเปคการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็การเอาไปใช้งานคร่าวๆของผมว่าการใช้งานเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า ซึ่งผมก็ได้เอาไปชาร์จกับหลายอุปกรณ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าพวก power bank นาฬิกาสมาร์ทวอทช์หรือว่าหูฟังนั่นเอง ซึ่งถือว่าหัวชาร์จตัวนี้ทำมาได้ตอบโจทย์แล้วก็ครอบคลุมการใช้งานมากๆ ซึ่งหัวชาร์จรุ่นนี้ผมได้เป็นรุ่น สามสิบ วัตต์มา แล้วก่อนที่เราจะไปดูสเปคคร่าวๆของตัวหัวชาร์จตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของเขากันก่อน นอกจากเรื่องของการชาร์จเร็วแล้ว จุดเด่นของหัวชาร์จตัวนี้เนี่ยคือรูปลักษณ์ดีไซน์ ซึ่งรูปลักษณ์ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ robot หรือว่าตัวหุ่นยนต์นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่คือรอบๆของตัวหัวชาร์จ ซึ่งเขาสามารถที่จะถอดรองเท้าของเขาออกมาได้ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นปลั๊กแบบนี้ แล้วตัวจุดเด่นของรองเท้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้มันเจ๋งมากๆ คือเขาเป็นแม่เหล็ก ซึ่งเราสามารถที่จะไปแปะตามแบบพวกขาโต๊ะที่เป็นเหล็ก หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นเหล็ก คือตัวนี้มันจะไปดูดติดหมดเลย ก็ถือว่ากันแบบหายหรือว่าอะไรแบบนี้ได้ดีเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบลืมอะไรแบบนี้ก็เอาไปแปะไว้ตามจุดต่างๆได้เลย อันนี้เนี่ยกันลืมได้แน่นอน หรือถ้าลืมจริงๆยังไงมันก็ยังอยู่ตรงนั้นนะ แล้วเผื่อเรานึกได้ว่าเออเราไปแปะไว้ตรงนั้นตรงนี้ก็สามารถกลับไปหาได้สำหรับตัวขาของมัน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของหน้าจอแสดงผล หน้าจอแสดงผลตรงนี้คือตรงนี้มันเจ๋งที่สุดละ เพราะว่าตัวหัวชาร์จเนี่ยมันจะแสดงหน้าตาในการชาร์จ คือถ้าเกิดว่าเรากำลังเสียบชาร์จอยู่เนี่ย ตัวหน้าจอตรงนี้เขาก็จะแสดงหน้าตาแบบเหมือนประมาณว่ายิ้มแย้มร่าเริง เหมือนแบบว่ามีความสุขในการชาร์จ แต่ถ้าเกิดว่าเราถอดออกเนี่ยหน้าเขาก็จะแบบประมาณเหมือนหน้าบึ้งอะไรแบบนี้ หรือว่าตอนที่เขาชาร์จเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นหน้าตาปกติ ก็คือไม่ได้ยิ้มไม่ได้อะไร ก็ถือว่าเป็นหัวชาร์จที่ทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับผมคือชอบเลยในเรื่องของหน้าจอตรงนี้ ซึ่งเขาจะมี สอง รุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นพี่ของเขาก็คือตัว หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งตัวนั้นหน้าจอก็จะใหญ่กว่า แล้วก็พอร์ตชาร์จก็จะมีมากกว่า ตัวนี้จะมีพอร์ตชาร์จช่องเดียว ตัวนั้นจะมีมากกว่า แล้วก็ตัวนั้นจะรองรับการชาร์จที่ หกสิบห้า วัตต์ ก็จะรองรับการชาร์จอุปกรณ์ได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวกแล็ปท็อปหรือว่า MacBook อะไรพวกนี้ก็จะชาร์จได้มากขึ้นเลย นี่ก็จะเป็นจุดเด่นเลยของตัวหัวชาร์จตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะไปดูเรื่องของการใช้งาน ก็ไปดูเรื่องของสเปคกันก่อนเลย ซึ่งหัวชาร์จตัวนี้จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ มาพร้อมกับชิป GaNFast ทู ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการจ่ายไฟที่ทำให้ตัวหัวชาร์จเนี่ยมันชาร์จแบตได้มีอุณหภูมิที่ร้อนน้อยลง แล้วก็ทำให้ตัวขนาดหัวชาร์จเนี่ยเล็กลงได้ด้วย ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยเขามีถึง แปด อย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันกระแสไฟเกิน การป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน การป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร การป้องกันอุณหภูมิเกิน การป้องกันฟ้าผ่า มีเปลือกหุ้มป้องกันไฟ การป้องกันไฟเกิน แล้วก็การป้องกันการรบกวน และมีพอร์ตการชาร์จมาให้ หนึ่ง พอร์ต ก็คือพอร์ต ยู เอส บี Type C ซึ่งหัวชาร์จเนี่ยมันรองรับอุปกรณ์การชาร์จได้หลายอย่างมากๆ ถ้าเป็นของ Apple เนี่ยก็จะชาร์จ iPhone ได้ชาร์จ iPad ได้ หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง ส่วนฝั่ง Android ก็เช่นเดียวกัน โทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะชาร์จได้เลย นอกจากนั้นก็ยังรองรับอุปกรณ์เสริมอื่นๆ อย่างเช่น power bank พวกหูฟังบลูทูธต่างๆ พวกลำโพงลำโพงต่างๆ ที่มันสามารถที่จะชาร์จกับหัวชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C ได้ ตัวนี้ก็ถือว่าสามารถที่จะชาร์จได้เช่นเดียวกัน ซึ่งถือว่าการชาร์จของตัวหัวชาร์จตัวนี้เนี่ยทำได้ครอบคลุมเลย คือชาร์จได้แทบจะทุกอุปกรณ์เลยที่รองรับการจ่ายไฟไม่เกิน สามสิบ วัตต์เนี่ยก็ถือว่าหัวชาร์จตัวนี้ก็สามารถที่จะจ่ายไฟให้ได้ เพราะว่าเขายังมีการควบคุมเรื่องของการจ่ายไฟด้วย เขามีการจ่ายไฟหลายระดับ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ที่เราชาร์จมันไม่ถึง สามสิบ วัตต์เขาก็จะมีการคำนวณการจ่ายไฟให้ตามตัวอุปกรณ์นั้นๆที่รองรับได้ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยสำหรับหัวชาร์จตัวนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้งาน ซึ่งถือว่าเป็นหัวชาร์จที่ซื้อตัวเดียวแล้วครบจบได้เลยสำหรับหัวชาร์จ Ugreen ตัวนี้เรื่องของการใช้งานจากที่ผมได้เอาไปใช้งานมาเนี่ยส่วนตัวนะก็ถือว่าเป็นหัวชาร์จที่ทำออกมาได้ดี เพราะว่าขนาดมันเล็กคือมันพกพาง่ายเวลาเดินทางเนี่ยแล้วเราไม่อยากพกหัวชาร์จหลาย ๆ ตัว คือเราพกหัวชาร์จตัวนี้ตัวเดียวก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลย แต่ถ้าใครมีหลาย ๆ อุปกรณ์ก็สามารถที่จะเพิ่มไปเอาตัวรุ่นพี่ของเขาได้ที่เป็น หกสิบห้า วัตต์ ตัวนั้นจะมี สาม ช่องชาร์จ ให้เราเลือกใช้งาน ซึ่งตัวนั้นน่าจะครบและจบกว่าตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันเพราะว่าขนาดมันเล็กจริง ๆ แล้วก็พกพาง่าย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เดินทางใช้งานชาร์จในบ้านทั่วไปหรือว่าในห้องเนี่ยหัวชาร์จตัวนี้มันก็จะประหยัดพื้นที่ในการชาร์จ คือถ้าเกิดว่าใครมีปลั๊กที่มันเป็นหลาย ๆ ช่อง แล้วเราต้องไปเสียบชาร์จเนี่ยหัวชาร์จตัวนี้มันแทรกได้ ถ้าเกิดว่าเรากำลังเสียบชาร์จหลาย ๆ ตัวอยู่หลาย ๆ อุปกรณ์อยู่หัวชาร์จตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปเสียบแทรกได้ คือถ้าเกิดว่าเป็นหัวชาร์จรุ่นอื่นที่มันมีขนาดใหญ่กว่านี้ที่มีความเร็วในการชาร์จ สามสิบ วัตต์เท่ากันเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็ยังเป็นหัวชาร์จที่มันยังใหญ่อยู่ เวลาเราไปเสียบชาร์จหลาย ๆ หัวเผื่อเรากำลังเสียบแล็ปท็อปหรือว่าชาร์จอุปกรณ์อื่นอยู่แล้วมันเหลือช่องชาร์จช่องเดียวแต่ว่าช่องตรงนั้นเนี่ยมันแคบมากๆหัวชาร์จตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแทรกเข้าไปได้เลยเพราะว่ามันเล็กมากๆ อันนี้ก็เลยกลายเป็นข้อดีของมันก็คือชาร์จเร็วไม่พอยังมีขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็น้ำหนักยังเบาอีกต่างหากนี่ก็จะเป็นข้อดีแล้วก็การใช้งานของผมที่ได้เอาไปใช้งานมา ก็ถือว่าเป็นหัวชาร์จที่ทำออกมาได้ดีเลย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลย ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาหัวชาร์จที่มีขนาดเล็กแล้วก็ชาร์จเร็วรวมไปถึงมีเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายไฟความปลอดภัยรวมไปถึงมีหน้าจอแสดงผลที่ทำออกมาได้เจ๋งมากๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวชาร์จที่ครบแล้วก็จบได้เลย เกิดว่าใครสนใจสินค้าเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดเอาไว้ใต้ description แล้วก็เดี๋ยวในคอมเมนต์จะปักหมุดไว้ให้ด้วยเผื่อใครต้องการหาช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ก็สามารถที่จะกดลิงก์ตามไปสั่งซื้อได้เลยสำหรับหัวชาร์จตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยคร่าวๆสำหรับหัวชาร์จตัวนี้ แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ